วันนี้นะครับสตังค์จะพาคุณผู้ชมไปฝึกภาษาอังกฤษกับเทศกาลกินเจ จะมีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจและเราต้องใช้ในชีวิตประจำวันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
อังกฤษออนไลน์
Imfinethankyou.
Hello there ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับสตังค์อังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou วันนี้นะครับสตังค์มี 5 คำศัพท์เกี่ยวกับเทศกาลการกินเจ ที่จะทำให้คุณนะครับสามารถนำไปใช้เกี่ยวกับการกินเจได้ และสามารถนำไปพูดคุยกับชาวต่างชาติได้ด้วยครับ จะมีคำไหนบ้าง และมีประโยคอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันครับคำที่ 1 เทศกาลกินเจ ภาษาอังกฤษพูดว่า vegetarian festival vegetarian festival ตัวอย่างประโยคเช่น vegetarian festival lasts for 9 days. Vegetarian festival lasts for 9 days. ประโยคนี้แปลว่า เทศกาลกินเจ มีระยะเวลา 9 วันครับ คำที่ 2 อาหารเจ ภาษาอังกฤษพูดว่า vegetarian food vegetarian food ตัวอย่างประโยคเช่น I eat vegetarian food. I eat vegetarian food. ประโยคนี้แปลง่ายๆนะครับว่า ฉันทานอาหารเจ คำที่ 3 ธงสีเหลืองแดง ภาษาอังกฤษจะแปลได้ว่า yellow and red flag. Yellow and red flag. ตัวอย่างประโยคเช่น The yellow and red flag is the symbol of the vegetarian festival. The yellow and red flag is the symbol of the vegetarian festival. ประโยคนี้แปลว่าธงสีเหลืองแดง เป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลกินเจ คำศัพท์ที่ 4 คนไทยเชื้อสายจีน ภาษาอังกฤษจะพูดว่า Thai Chinese people. Thai Chinese people. ตัวอย่างประโยคเช่น Thai Chinese people always attend the vegetarian festival. Thai Chinese people always attend the vegetarian festival. ประโยคนี้แปลว่า คนไทยเชื้อสายจีนเข้าร่วมเทศกาลกินเจเสมอ และคำศัพท์คำสุดท้ายนะครับ ดีต่อสุขภาพ ภาษาอังกฤษจะพูดว่า healthy healthy ตัวอย่างประโยคเช่น Vegetarian food is healthy for our health. Vegetarian food is healthy for our health. ประโยคนี้แปลว่า อาหารเจ ดีต่อสุขภาพของเรา และนี่นะครับก็คือคำศัพท์แล้วก็ตัวอย่างประโยคนะครับที่เราสามารถนำไปใช้พูดคุยเกี่ยวกับการกินเจได้นะครับ และวันนี้สตังค์มีอะไรสนุกมาฝากคุณผู้ชมกับ Today's Quiz Today Quiz วันนี้นะครับสตางค์จะมีข้อควรปฏิบัติระหว่างเทศกาลกินเจ ซึ่งจะเป็นข้อควรปฏิบัติที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็แปลไทยให้แล้ว คุณผู้ชมนะครับจะต้องเลือกข้อที่ถูกต้องระหว่าง true หรือ false นะครับซึ่งหากว่าคุณมีความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวระหว่างเทศกาลกินเจ คุณจะทำควิสนี้ได้เต็มนะครับ แต่ถ้าใครทำได้ไม่เต็มไม่เป็นไรถือว่ามาลองสนุกสนุกกัน เอาเป็นว่าไปทำควิสนี้กันดีกว่าครับ ข้อที่ 1 Cleanliness of bodies during the festival. Cleanliness of bodies during the festival. ข้อนี้แปลได้ว่าทำร่างกายให้สะอาดระหว่างเทศกาลกินเจ ข้อนี้ true หรือ false เลือกคำตอบที่ถูกต้องภายใน 3 วินาทีครับ The answer is true. ข้อที่ 2 Wear black during the festival. Wear black during the festival. ประโยคนี้แปลว่า แต่งกายชุดดำระหว่างเทศกาลกินเจ ข้อนี้ true หรือ false เลือกคำตอบที่ถูกต้องใน 3 วินาทีนี้ครับ The answer is false. ข้อที่ถูกต้องคือ wear white during the festival. แต่งกายชุดขาวระหว่างเทศกาลกินเจครับ ข้อที่ 3 Behave physically and mentally. Behave physically and mentally ประโยคนี้แปลว่า ปฏิบัติตนทั้งกายและใจ ข้อนี้ true หรือ false เลือกคำตอบภายใน 3 วินาทีครับ The answer is true. ข้อที่ 4 Eat meat. Eat meat แปลว่า ทานหรือกินเนื้อสัตว์ ข้อนี้จะตอบอะไรระหว่าง true หรือ false 3 วินาทีหาคำตอบให้ถูกต้องครับ The answer is false. คำตอบที่ถูกต้องคือ don't eat meat ไม่ทานเนื้อสัตว์ หรืองดทานเนื้อสัตว์นะครับ และข้อสุดท้าย drink alcohol. Drink alcohol แปลว่า ดื่มแอลกอฮอล์ true หรือ false เลือกคำตอบเลยครับ The answer is false. คำตอบที่ถูกต้องคือ don't drink alcohol. Don't drink alcohol ก็คือการงดหรือไม่ดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกับการฝึกภาษาอังกฤษที่ง่ายๆ แล้วก็สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ แต่ว่าสตางค์เนี่ยจะวัดอีกอย่างหนึ่งกับคำศัพท์ครับ สตางค์มีคำศัพท์หนึ่งคำให้คุณผู้ชมเรียงนี่คำนี้ครับใบว่าเป็นคำศัพท์ที่อยู่ใน EP นี้เลย เกี่ยวกับการมีสุขภาพที่ดีครับ ใครเรียงคำนี้ถูกต้องนะครับใบอีกนิดนึงเนาะว่าตัว H เป็นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่นะครับอ่ะเรียงให้ถูกนะครับ แล้วก็ไปเช็คคำตอบที่ description box หรือว่ากล่องคำอธิบาย ซึ่งทีมงานของเรา ได้เฉลยคำศัพท์คำนี้ไว้แล้ว ขอให้ทุกคนนะครับเรียนคำนี้ได้อย่างถูกต้องเนาะหากใครนะครับอยากจะเรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอะไร จะเป็นหนังเพลงหรือว่าอะไรก็ตาม ก็บอกเราได้กับ 3 ช่องทางนี้เลยครับ เรามี Facebook นะฮะ YouTube แล้วก็ True ID in Trend เพียงแค่คุณนะครับค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou เป็นภาษาไทยคล้ายๆแบบนี้นะครับ คุณก็จะเจอช่องทางในการเรียนภาษาอังกฤษกับเราทันที เรียนออนไลน์ฟรีและเข้าใจง่ายด้วยครับ ครั้งหน้าสตังค์จะพาคุณผู้ชมไปเรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอะไร ต้องห้ามพลาดเด็ดขาดกับอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou วันนี้ลาไปก่อนนะครับ bye.
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.